เอาละครับสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้ผมนะครับแบงค์เช่นเคยแล้ววันนี้อยู่เกม Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา รีวิว 7 ดาวตัวใหม่ของอัปเดตวาเลนไทน์นะครับ ในช่วงนี้นั่นเองก็คือเจ้าตัวกิลกาเมสนะครับ เรื่องจาก Fate นะครับผมก็เป็นซีรีส์ Fate ที่โด่งดังนั่นเอง โอเคเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็ เอาแมวขึ้นไหล่นะครับ เดี๋ยวมัน boost cat ให้ตัวเองเดือดเกินไปนะครับนะเราก็จะมารีวิวตัว 6 ดาวก่อนแล้วค่อยไป 7 ดาวนะจ๊ะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ stat 13,000นะครับตี 6 วินาทีแล้วก็ระยะ 50 นะมีนำ cat Master Cash ด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะพอนำ cat ได้พอสมควรเลยนะครับก็เป็นตัวที่ดูดีนะครับสำหรับใครที่จะเอาขึ้นไหล่นี่ก็พอใช้ได้นะครับนะโอเคเราไปรีวิวตัว 6 ดาวก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้สาวเดียเสียเวลากันดีกว่านะจ๊ะโอเคเราจะมาเริ่มรีวิวกิลเมสเลยดีกว่านะครับวางไปแล้วนะครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวเดี๋ยวดูซิเท่จัดๆนะครับผมนะทรงท่ายืนของเขานี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอเคเราจะ spawn ขึ้นมาก่อนนะครับ monster ไหนดูท่าโจมตีซิว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยซิปิดเสียงเอาไว้แล้วก็เปิดให้นะครับระยะโจมตีถือว่าค่อนข้างที่จะอ๋อเป็นการโจมตีแบบยิงดาบออกไป นี่ก็เป็น signature ของกิลกาเมสเลยนะครับโอเคมาอัปเกรดขั้นที่1กันเลยดีกว่านะครับ damage เด้งเป็น 53,000นะครับแล้วก็ ค่าอัพนี่ใช้ 2,500 นะครับโอเคไปกันเลยดีกว่านะยังไม่มีอะไรช่วงนี้นะครับก็โอเคขั้นที่2นะครับสามารถตีไฮบริดได้ด้วยแล้วก็ damage เด้งนะครับเป็น 170,000ระยะเพิ่มมาอีกระยะจาก50เป็น65นะครับนะโอเคใช้เงินอัพ 7,000 เหมือนอัปเกรดแล้วจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับแต่ว่ามันไม่บอกชื่อท่ามาแฮะโอเคไหนดูใหม่ซิกิลกาเมสเรานะครับก็เป็นการปล่อยโซ่ไปรอบๆแล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนวงการโจมตีเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบกลมๆนะจ๊ะนี่ยิงเข้าไปก็ ดูดีไหมก็ ถ้า6ดาวนี่ก็พอที่จะ เดี๋ยวดูแบบเต็มๆอัพเต็มๆก่อนดีกว่าดูนะว่ามันจะเป็นยังไงช่วงนี้ก็ มีแต่สเกลเด้ง damage อย่างเดียวนะขั้น3นะครับใช้เงิน 12,000 ในการอัพนะครับ damage 350,000โอเคถือว่าโอเคนะช่วงนี้นะครับโอเคครับขั้นที่4ก็ damage จาก 350,000 เด้งเป็น 470,000 แล้วก็ cooldown การโจมตีจาก6วินาทีเป็น3วินาทีนะครับแล้วก็ระยะเพิ่มจาก65เป็น80นะครับแล้วก็บวกชื่อท่ามาเป็น Blade Light นะครับก็โอ้โหดาบแห่งแสงก็เหรอค่อนข้างเท่เลยแล้วใช้ราคาอัพ 28,000ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับดูใช้ได้เลยนะครับ scale damage แล้วก็พวก พลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ cooldown โจมตีนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ได้เลยนะครับตี พวกธาตุน้ำนะครับผม นะจะดีมากๆเลยสำหรับตัว ร่างกิลกาเมสร่างนี้นะร่าง 6 ดาวเรา นี่ก็จะเป็นstory ทั่วไปนะครับ ที่สามารถพออัพได้ลงได้กี่ตัวลงได้หลายตัวแล้วมั้งสเกลประมาณนี้แล้วก็ damage ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับร่างstory นะครับ โอเค เรามาอัปเกรดขั้นที่ 5 ดีกว่า นี่จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้ราคาอัพถึง1ล้าน6เลยนะครับ แล้วก็ damage 1ล้าน6ค่าเงินพอดีอัพกับ damage เลยเนี่ย แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น 100 ไม่เปลี่ยนชื่อท่าอะไรกันเหรอ นี่คือสูงสุดของเขาแล้วโอ้โหระยะนี่ถือว่าตึงมากเลยนะครับเนี่ย โอเค จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิลกาเมสร่าง 6 ดาว โอเค เราจะมาอัพ 250%นะครับตัว level max ของเราก็คือ5ล้าน6นะครับ แล้วก็ตัว story ทั่วไปก็จะประมาณ1ล้าน6นะครับ ก็สุดยอดเลยสำหรับ 2 ตัวนี้สำหรับร่าง 6 ดาวกิลกาเมสก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับร่าง 6 ดาวนะครับ โอเค เราก็จะมาดูร่าง 7 ดาวเลยดีกว่านะ พร้อม Evo Unit เลยทีเดียวเชียวนะครับ ผมก็ไปฟาร์มมาแล้วนะสำหรับตัว Hero Weapon นะครับ แล้วก็พวกอันนี้นะครับ มีเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยของแอป แล้วก็อัปเกรดกันเลย อะไรไม่ได้ข้างๆเนี่ย อ่าฮ่าโอ้โห ตัวนี้ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ ถอดเสื้อซะด้วยนะครับ แล้วทำผมตกลงมาด้วย มี bracing ด้วยเหรอ เดี๋ยวถอด bracing ตัวเองออกก่อนนะครับ เป็นยังไง bracing ก็จะประมาณนี้เลยโหยืนแอนตัว โอ้โห effect particle นี่เท่มาก แต่ว่าร่างกายกูแปลกๆว่าทำไมตัวกูมันถลำลงไปข้างล่างอย่างงี้วะ <laughs> ขากูมันออกมาดิ เฮ้ย มึงเอาเลโก้มันตัวมันผสมประกอบหน่อยดิวะ อะไรของมึงเนี่ย โอเค เราก็จะไปดูคร่าวๆนะครับ เอ้ย ก่อนหน้านี้มันเป็นธาตุสายฟ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมพอเปลี่ยนร่างแล้วเป็นธาตุไฟเลยเนี่ย โอเค ร่างนี้ผมไม่รู้จักนะครับ เพราะว่ามันมาจากภาคไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เรามา equip กันเลยดีกว่านะครับ ดู stat คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ damage 30,000 ตี 6 วินาที แล้วก็ระยะ 50 นะคล้ายๆอันแรกแต่เพิ่ม scale damage มาด้วย แล้วก็ค่า cast เพิ่มอีก 100 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกิลกาเมสร่าง 7 ดาวคร่าวๆนะครับนะโอเค ไปรีวิวฉบับเต็มกันเลยดีกว่านะครับไปดูโหมด training กันเลย โอเคมาเราจะมาลงตัวเลยดีกว่าว่าเป็นไง โอเค เหมือนจะวางที่พื้นไม่ได้นะ เป็นตัวพื้นที่ตารางระดับนั่นเอง พออัปเกรดปุ๊บกูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำไมมี 2 คนวะเนี่ย อ๋อ ตามชื่อดูโอสินะ แล้วนี่คือใครอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่ผมไปส่องใน The Movie มานะครับ ก็ตัวหน้าตาก็น่าสาวดุนหรือเปล่าวะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอามายืนคู่อย่างนี้เลยเหรอ แสดงว่าลงได้ตัวเดียวสินะ ใช่แล้ว ลงได้ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นตัวพื้นที่ต่างระดับ น่าสงสัยนะ น่าว่าจะตียังไง หรือว่าจะตีแบบคู่กันคู่กันไปเลยนะครับไหนดูเดี๋ยวเคเดี๋ยวมาดูกันซิรีบวิ่งมาเลย ระยะใกล้เกิน แต่ว่าวงการโจมตีนี่อัพแบบเยอะมากๆสำหรับร่าง 6 ดาว มา 7 ดาวนะครับโหเอฟเฟกต์โอ้โห แสง แสบตามากอู้และแสงแบบ เยอะโคตรโอเคเรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ scale damage ที่เพิ่มเยอะมากเลยนะครับ จาก 30,000 กลายเป็น 23,000 นะครับก็โอเคมากๆเลยสำหรับ scale damage แต่ว่าใช้เงินอัพค่อนข้างเยอะนะสำหรับต้นเกมนะครับ 20,000 เลยทีเดียวโอเคเรามาอัพกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ยังไม่มีอะไรในช่วงนี้ก็อัปเกรดขั้นที่2นะครับ damage จาก 200,000 เป็น 700,000 นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมาอีกจาก 50 เป็น 65 นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Sword of Rapture นะครับก็โอเคเลยทีเดียวใช้เงินอัพ 40,000 เลยนะจ๊ะไปอัปเกรดก็เปลี่ยนการโจมตีนะครับกลายเป็นโจมตีโคนนั่นเองโอเคไหนดูซิเป็นยังไงนะเนี่ยโอ้อัปเกรดเยอะมากนะครับไหนท่ามีเท่ขนาดไหนนะครับ Rapture แตกสลายโอ้ my god แสง Enormous เดี๋ยวขอเพิ่ม sound หน่อยทำไมมันไม่ได้ยินอะไรเลยวะเหมือนได้ยินมันพูดอะไรแป๊บๆนะไหนดูสิเพื่อนออก action ใหม่หน่อย Enormous Edge ท่านี้บอกเลยว่าสั่นสะท้านถึงทรวงนะครับแรงโคตรแต่ตีโคตรแรงโอเคนะครับเรามาอัพกันเลยดีกว่านะครับก็ขั้นที่3นะครับโอ้โห scale damage เด้งแบบทวีคูณมากๆจาก 700,000 เป็น2 ล้าน 3นะครับตีเป็น2 ล้าน 4เลยมี9มาด้วยเลยมึงพ่วง9มันตลอดเลยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เงินอัพนะครับ 65,000โอเคครับขั้นที่4จาก2ล้านนะครับกลายเป็น5ล้านเลยทีแล้วก็เปลี่ยนระยะการโจมตีจาก65เป็น80แล้วก็เปลี่ยนชื่อท่าโจมตีนะครับ Gate and Edge of Balance โอ้โหไม่รู้อ่านชื่อท่าถูกหรือเปล่านะครับอ่านค่อนข้างยากเลยนะครับเปิดประตูบาลอนนั่นเองนะครับใช้เงินครับ 90,000 เลยนะครับก็จะไป โอเค เปลี่ยนโอ้โหวงแบบ ขี้แตกขี้แตกขี้แตกนะ monster เนี่ยนะครับกระจงกระจายหมดไม่ลงไม่เหลือนะครับอัพสเกลเลือดเยอะๆเลยนะครับโอ้โหท่าโจมตีก็เปิดประตูดาบ นี่แหละท่า signature ของกิลกาเมสเราโอ้โหมีอะไรเสียงหัวเราะอะไรด้วยเนี่ย นี่ไงโอ้โหการโจมตีคู่โอ้ my god อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้มึงกูเห็นอะไรแป๊บ เดี๋ยวนะดาบกัดเมื่อกี้เห็นดาบกัดมีดัมเบลมีดาบแอตตา เดี๋ยวกูเอามาหลายดาบเกินไปแล้วนะดาบมีฮอกด้วยกูเห็นแป๊บๆเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยมีกระบอกอิโตะด้วยนะครับโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย เฮ้ยดาบเรนโกคุ วัด เอาไปได้ยังไงเพื่อน <laughs> โอเคนะครับก็ขั้นที่5นะครับจาก5ล้านนะครับเป็น8ล้านแล้วก็ระยะเพิ่มมา90ใช้เงินค่าอัพ 140,000 นะครับก็จะมานี้เลย โอเค ไหนดูซิท่าโจมตีเป็นยังไงก็นี่คือ damage สูงสุดสำหรับการเล่น story Rage นะครับ ใครเอาไปโจมตีธาตุพืชก็จะ damage รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโอ้จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ damage โอ้แรงนะเนี่ย ไม่ใช่ใช่เล่นนะครับ ก็เอาดาบจากหลายเรื่องมาเยอะมากเลยนะสำหรับการโจมตี ถือว่า Easter egg เยอะมากจริงๆนะสำหรับใครสังเกตดีๆแล้วนะครับ มีโอ้โหดาบแอตตกแอตตาอะไรเต็มดาบมีฮอกเต็มไปหมดเลยเนี่ย เออเท่ดีเท่ดีใช้ได้ใช้ได้ โอเค เราก็มาดูอัปเกรดขั้นที่ 6 กันเลยดีกว่านะครับ นี่จะเป็นขั้นของ Infinite หรือเกมระยะยาวนะครับผมก็ damage จาก 8 ล้านเป็น 67 ล้านนะครับโอ้โห damage แบบเด้งขี้หดตดหายนะ monster นะ <laughs> ใครโดนยิงทีนี้น่าจะยู่อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีจาก 6 วินะครับ เป็น 12 วินาที แล้วก็ระยะเพิ่มจาก 90 เป็น 100 นะครับ ก็โอ้โหเพิ่มมาแบบครึ่งๆเลยนะครับ ที่ท่าโจมตี Combine Animal Edge นะครับ ก็มาดูกันสิว่า damage เด้งขนาดนี้ แล้วก็ cooldown โจมตีเยอะขนาดนี้จะเป็นยังไงครับผมนะ ดูกันสิว่าเป็นอะไรยังไงทำไมเนี่ยไหนดูสิโห เดี๋ยวเพิ่งสังเกต นี่มันตีครึ่งๆเลยนี่หว่า ว้าว โอ้โห วูท่า วู โอ้ โอ้ย อะไรเนี่ย ขี้แตก โอ้ my god ท่าโจมตี โอ้ตีสะใจมาก ไอ้กิวกาเมสโอ้โห ไอ้มอสเอ็ก ยิงขี้กระจาย วงการโจมตีนี่ผีบ้าผีบอนะโอ้โห ตีครึ่งมงเลยอะอะไรวะเนี่ย โอเค เรามาอัปเกรดขั้นที่ 7 กันดีกว่านะ damage จาก 67 ล้านเป็น 184 ล้านนะครับ แล้วก็ระยะจาก 100 เป็น 115 บวก ability ขึ้นมานะครับ Animal Reduction ว้าว ใช้เงินครับ 10 ล้านเลยนะผมนะโหเยอะมาก สำหรับการอัพขั้นนี้ขั้นที่ 7 ขั้นสุดท้ายของกิลกาเมสนั่นเอง go เมื่อเปลี่ยนชื่อท่าโจมตีไม่อย่างใดนะครับ และท่ามึงจะแสบตาไปไหนวะเนี่ย โอเค ผมจะมาอธิบาย skill ก่อนที่จะกดใช้งานนะครับผมนะก็ skill ของไอ้กิลกาเมสตัวบ้านี้นะครับ ก็เวลาเรากดใช้นะครับ เราจะหักเลือดศัตรูนะครับนะจาก 100% เหลือ 25%ก็สมมติว่าถ้าคุณมีเลือด 100 ก็จะเหลือเลือด 25 นะครับ ก็จะประมาณนี้ skill ของกิลกาเมสก็ง่ายๆนะครับ กดใช้ทีเหมือน nuke แต่ว่าเป็นเหมือน nuke ที่แบบหักเลือดดิบๆเลยนะครับ เอามาจัดการสำหรับพวกที่มันสเกลเลือดที่มันแบบมหากาฬอะเลือดเยอะๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ล้มเจ้านะครับสำหรับตัวนี้ แต่ข้อควรระวังก็อย่ากดตอนที่เลือดศัตรูต่ำกว่า 25%นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ และผมก็ได้กดนะครับเลือดมอนนะครับ ได้เยอะสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็มาลองกดกันซิว่ามันสิเป็นจังไดอะครับ กดไปเลย ฮึบ กิลเบต ชาร์จ พลังเอนมอส แดงทั้งจอเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพอละพอละกูไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยมึงแดงเกิน ยิง โอ้โห ขี้กระจายไม่เห็นแม้กระทั่งตัวละครตัวเองนะครับ <laughs> มึงยิงซะแสบตาเลยเนี่ยโอ้โหบ้าเลยคือมันบักๆหน่อยนะเพราะว่ามันโจมตีไปด้วยแล้วก็ใช้แอนิเมชันของการกดใช้ skill ไปด้วยมันก็เลยแบบงงๆหน่อยนะ ว่าตอนไหนมึงจะแก้ไขสักทีวะตอนที่มึงใช้ skill มึงก็ใช้ skill ไปเลยสิมึงจะมาตีร่วมด้วยทำไมเนี่ยกูยังงงเลยวะโอเคศัตรูตายเลยนะครับผมนะกดได้ครั้งเดียวต่อ map นะครับผมก็ถ้ากดได้หลายๆครั้งก็คงจะเป็นบ้าไปแล้วนะครับ monster ที่อยู่ใน map นะครับ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับกิลกาเมสร่างแบบเต็ม full version maximum damage นะครับแล้วก็เราก็จะมา buff 210% ดีกว่านะครับเป็นจังได damage ของเขาจะเป็น646ล้านนะครับ โคตรแรงนะครับมาหักดิบกับพวก damage ติดฟงติดไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่คือตีสดลดเชื่อ damage แบบเข่งๆเลยนะครับ monster โดนทีนี้ขึ้นสวรรค์เลยนะครับเนี้ยโอเคเราก็จะไปดูแบบเวอร์ชั่นแบบ story ทั่วไปนะครับนี่คือ story ทั่วไปนะครับ damage ตั้งต้นแบบ210คือ30ล้านกว่าๆเลยนะครับ คือมันแรงมากถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับการฆ่า monster แบบบอสแล้วก็มอนสเตอร์ทั่วไปเล่น story ธรรมดาก็ถือว่าค่อนข้างตึงเลยนะครับเนี่ยโอเคครับก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะก็ตัวกิลกาเมสก็เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับตัวล้มเจ้านะครับผมนะ skill เขานี่ค่อนข้างรุนแรงและ damage แบบสุดยอดมหากาฬนะครับน่าสะสมเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นแฟน Fate นะครับก็ฉ่ำน้ำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวก meta นี่ก็น่าจะตาลุกวาวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาก็น่าหานะครับผมโอเคคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับกิลกาเมสหน้าหล่อตัวนี้ด้วยนะครับนะเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าผมนะบ๊ายบาย